ในการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ผู้เล่นมีใครบ้าง เราก็ตอบโจทย์ทุกคนเลยครับ เอาคนซื้อก่อน เวลาจะมองหา condo บ้าน หรือห้องสักที่หนึ่งเนี่ยมันมีหลายตัวแปรมากๆถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็น location อยู่ตรงไหน ใกล้ร้านค้าไหมใกล้สวนสาธารณะไหมใกล้รถไฟฟ้าไหมหรือต้องการ facility อะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราทำการบ้านทีหนึ่งต้องเปิดหลายเว็บไซต์ ข้อมูลก็เยอะมากบางทีข้อมูลไม่อัปเดตบ้าง หรือว่าที่เขาขายไปแล้ว จะติดต่ออะไรก็ติดต่อยากกว่าจะเจออันที่เราถูกใจ แต่ที่ YooHoo เรารวบรวมมาให้ครบจบใน app เดียวเป็น all in one ครับ ไม่ว่าจะมีหน้าเว็บไซต์ มี app โทรศัพท์ทำให้จะ search หาข้อมูลเนี่ยก็ทำได้ง่ายครับทำได้ที่ไหนก็ได้ และข้อมูลอัปเดตล่าสุดด้วยครับ ส่วนในมุมคนขายเนี่ยในที่นี้เราหมายถึงทั้งคนที่เป็นเจ้าของเองและเอเจนต์เลยนะครับ ในวงการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยทุกคนรู้ว่าการแข่งขันมันสูงมากใช่ไหมครับ กว่าที่คนซื้อกับคนขายจะมาเจอกันได้เนี่ยมันก็ใช้เวลามากพอสมควร แต่ที่ YooHoo เนี่ยด้วยฟังก์ชัน Auto Matching เนี่ยเราจะทำให้ทั้งสองคนนี้มาเจอกันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ และที่สำคัญคือเราลงประกาศให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับพวกเรามีความตั้งใจจริงครับที่จะช่วยให้การหาบ้านในฝัน หรือการขายบ้านไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ให้เราได้ช่วยคุณครับ